โย สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ ก็อยู่กับผมเฟิร์สคงนะครับ ก็อยู่กับเกม Roblox ใน map Blox fruits นะครับ ผมก็ใช้ผล Blizzard นะครับ เป็นผลหิมะนะครับ ตอนนี้ผมก็ใช้เผ่ามนุษย์เงือกอยู่นะครับ ผมก็จะเปลี่ยนเป็นเผ่าไซบล็อกนะครับ แล้วก็เปลี่ยนเป็นเผ่าไซบล็อก V4 กันเลยนะครับ 2,500 fragment นะครับ โอเคครับ ก็เปลี่ยนเป็นเผ่าไซบล็อกเรียบร้อยแล้วนะครับ เผ่าไซบอร์กก็จะปล่อยไฟฟ้าได้นะครับ เปิดให้ดูเลยเนี่ย ก็มาเริ่มฟาร์ม mastery กันเลยดีกว่านะครับ ก็จะฟาร์มให้ mastery 600 นะครับ แล้วก็ไถมอนไว้นะครับ เป็น skill ที่ค่อนข้างโกงเลยนะครับ skill F เนี่ย คือแบบมอนก็ตีเราไม่โดนเลยไง แล้วก็ไถสบายเลย แต่ว่าแบบ damage มันเบานะ ไถไปโอเคครับ โอ้โห mastery ขึ้นรัวๆผมก็ฟาร์ม mastery มา100กว่าแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เปิดเผ่าเล่นเลยครับ ว่าโกงนะเนี่ย ถ้าเผ่าวิซีบวกกับ ผลหิมะเนี่ย โกงเลยแหละ ตัดฮาคิรัวๆอะไรเงี้ย ถ้าเอาไป PVP นะ เฮียแล้วก็ไถมอนนะครับ มอนก็แบบ โดน damage รัวๆเลย ไถวนไปครับโอ้เฮียโคตรโกง เวอร์เกินเฮีย สบายเลยแบบมอนตีไม่ได้อะไรเงี้ย แต่ผมว่า damage มันเบานั่นแหละ เบาจริงๆอ่ะ ใช้เวลานานอยู่นะ ถ้าไม่เปิดเผ่านี้แบบโอ้โหนานจัด แต่เปิดเผ่าก็สบายเลยไง skill กันดีกว่า skill มีแต่ระยะกลางนะครับ แล้วก็ฟาร์มต่อไปเรื่อยๆเลยครับ ถ่ายไปครับ เฮ้ย มา โหเฮียโคตรเวอร์ ทอร์นาโดสายฟ้าป่ะเนี่ย เอาเดี๋ยวปีนต้นไม้เฉย เฮ้ยเฮีย ตอนนี้ก็ Mastery 182 แล้วนะครับ ขึ้นค่อนข้างเร็วเลยนะ แต่ว่าช่วงแบบ400 500 น่าจะขึ้นยากหน่อย ไถมอนชิวๆนะครับ โอ้สุดยอดเลย ตอนนี้ผมก็ Mastery 596 นะครับ ก็บึ้มไปครับ โอ้โหท่าโคตรแรงเลย โห skill ulti นี่แบบโกงจัดเลย ตอนนี้ก็ใกล้จะ Mastery 600 แล้วนะครับ ก็อีกแค่3เอง3 Mastery นะครับ โอเคครับ ก็ลากมอนนะครับ จริงๆก็เมื่อยแล้ว เริ่มเมื่อยแล้วเนี่ย เปิดเผาไปครับ ตายรัวๆนะครับ โอ้โห โกงจัดเลย ไถต่อนะครับ ผลหิมะก็คงจะเหมาะกับ เกาะนี้ละ ถ้าเป็นเกาะอื่นว่าแบบโห ไม่ค่อย work นะครับ ตอนนี้ก็598แล้วครับ แค่นิดเดียวเอง ถ่ายไว้ครับ ติด โอ้โห ติดแบบสายฟ้ารัวๆเขาเรียกไงติดขี้เหรอ เขาเรียกไงวะเฮียแบบ ติดทำ damage ต่อเนื่องอะไรเงี้ย ประมาณนั้นแหละ ก็ได้แค่นิดเดียวนะครับ ก็จะได้ไปผลอื่นแล้ว ตายซะ ถ่ายไปครับ โหยแค่นิดเดียวเอง ไกลละไกลละอีกแค่แบบ 2-3 ตัว ลากมาแม่งให้หมดเลย กด ulti ไป โห ulti นี่แบบ เวอร์จัด ในที่สุดก็ mastery 600 เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ เปลี่ยนเป็นผลอื่นดีกว่า โอเค มาดูกันนะครับว่าผลปีศาจอะไรขาย ซึ่งผลที่ขายก็คือ ผลประตู เหี้ย ซึ่งผมเพิ่งสุ่มผลไปได้ผลประตูมา กูยังไงดีวะเหี้ยแต่ประเด็นก็คือ กูมีผลประตูในตัวอีกแล้ว ไอ้เหี้ย โหมันจังหวะเหมาะเจาะอะไรขนาดนี้ ทำไงดีวะเนี่ย ใจจริงก็อยากเก็บผลไว้นะ คือแบบ มีทั้งสองผลเลยก็คงจะกินผลที่แบบเก็บไม่ได้อะ มันเก็บไม่ได้ไง แดกแม่งเลยนะ โอเคเรียบร้อย แล้วก็ไปฟาร์มผลประตูกันดีกว่านะครับ เอาให้ mastery ตันเลยตอนนี้ก็327แล้วครับ ฟาร์มเนอะ ก็ น่าจะฟาร์มยากนะ ว่านะ ไปดูกันนะครับว่าผมจะฟาร์มสำเร็จไหมต้องสำเร็จอยู่แล้วแหละ แต่กูเหนื่อยคนเดียวไง วิธีฟาร์มผมก็ใช้เป็นหมัดกูนะครับ เอาไว้ลากมอนนะครับ ก็ค่อนข้างดีเลย ผมลองมาละ แล้วก็ลากมอนไว้นะครับ รวมๆมอนไว้ เพราะผลประตูมันฟาร์มยากแล้วก็ใช้โพไปนะครับ โพ V2 แล้วก็ต่อด้วย ปืนไฟอะ แล้วก็ ต้องรอ skill ครับ บึ้มไปเลย เราใช้ skill แบบ เขาเรียกว่าตอดไปเรื่อยๆอะ ให้เลือดมันน้อยนะครับแล้วเราก็ใช้ผลประตูเก็บเอา รอให้มันเข้าประตูครับเราก็ได้ damage แค่นี้นะครับโอ้โหแบบ ง่ายเสมอไหร่เหี้ย เหี้ยกว่าจะทำได้แต่ละ mastery นะ คือแบบเหนื่อยจัดเลย มันจะมีบางพวกที่บอกว่าผมแบบ ใช้สคริปต์ใช้โปรนะเหี้ยสภาพกูเล่นในมือถือกลางๆมาเลย มีแต่ฟาร์มมือนะครับบอกไว้ก่อน ไม่มีหรอกใช้โปรถ้าใช้โปรกูโดนแบนไปนานละ มีแต่ความพยายามครับเนี่ย เฮียถ้าไม่พยายามด้วยตัวเองมันก็แบบ ไม่น่าภูมิใจเท่าไหร่อะ ตอนนี้ผมก็ใกล้ Mastery 600 แล้วนะครับ ก็เหลืออีกแค่1 Mastery นะครับ ก็ลากมอนไปนะครับ 3 ตัว 3 ตัวก็พอละ ถึงแน่นอนนะ ก็ skill สายฟ้าไปครับ แล้วก็ต่อด้วยปืนไฟอะ โอเคครับ ก็ skill สายฟ้าอีก สัก2 skill อะ เปิดประตูเลยดีกว่า โอเคครับ ก็เรียบร้อย ก็ Mastery 600 แล้วนะครับ ก็แบบใช้เวลานานมาก นี่ก็เป็นช่วงอีเวนต์คริสต์มาสนะครับ ผมก็จะมาแลก หมวกนะครับ ได้ ผมได้แบบ ไปตีมอนมานะครับ ได้ เขาเรียกไง วัตถุดิบมานะครับ เป็นโทเค็นนะครับ เป็นลูกกวาดก็มาแลกเป็นหมวกนะครับ ได้หมวกเอลฟ์มานะครับ หมวกเอลฟ์ก็หน้าตาเป็นงี้ครับ ก็ไอ้เหี้ย map ไม่โหลด โอเคครับ ปรับก่อน เดี๋ยวไม่โหลดเหมือนเดิม โอ้โห เกมกากจัด เมื่อกี้ผมก็เพิ่งไปสุ่มกล่องของขวัญมานะครับ ผมก็ได้เป็น ไหนวะ เหี้ยมันอยู่ไหนเนี่ย นี่นะครับ ได้เป็นผ้าคลุมสีแดงมานะครับ ผ้าคลุมซานต้านะครับ ก็ได้จากกล่องของขวัญนะครับ โอกาสได้ก็น้อยมากเลยนะครับ กว่าจะสุ่มได้นะครับ แล้วก็ผมเพิ่งไปฟาร์ม candy มานะครับ ก็มาแลกนี่นะครับ ได้เป็นหมวกซานต้าอีกใบนะครับ ขาดอย่างเดียวก็ เรือเนี่ยแหละเขาเรียกว่า เรือซานต้านะครับ ก็ไม่ค่อยมีเวลานะ น่าจะไม่ทันละ โอเคครับ คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ บ๊ายบาย yeah.